สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าครับ หมายเก่าหมายเดิม <laughs> พาพี่พาน้องมาตกปลาหน้าดินเนาะคือเก่าครับ มื้อนี้ผมออกมาประมาณแปดโมงกว่าๆแล้วครับพี่น้องมาสายจักหน่อยถือว่าสายเติบแล้วละแดดออกเปรี้ยงๆเลยบรรยากาศก็ดีดีครับ ลมอ่อนๆแดดๆจังซี่โอ้ยเหมาะเหมาะเหมาะ นะ นี่ครับ เสาตั้งคันผมเฮ็ดมาใหม่เนาะอันเก่าหัก เนื่องจากว่าใช้งานมาเป็นปีแล้วแหละ แบบจังซี่แหละครับจังดากๆดีบานๆดีเนาะ อุปกรณ์เฮาเพียบพร้อมครับมื้อนี้ผมเอาเบ็ดมาสามคัน แดง เขียวเหลือง แดงเขียวเหลืองในตำนาน <laughs> กระชังพร้อมครับพี่น้อง ยังแต่เหยื่อเนาะเหยื่อเฮานี่บ่ทันได้ผสมกันครับเดี๋ยวผม อันนี้ผมคลุกไว้ตามสูตรเนาะ นี่นะครับ เหยื่อผมผสมไว้ตั้งแต่ไอ้ สามเดือนที่แล้ว <laughs> แต่ว่าเฮาปิดปิดชิดครับ บ่ให้อากาศเข้าเนาะ เราก็จะสามารถอยู่ได้จักหน่อย อยู่ได้โดนแล้วครับ บอกง่ายๆ เพียงแต่ว่าตอน มื้อเช้านั้นผมเติมมันนี้เข้าไปเนาะที่เด็ดครับที่เด็ด น้ำตาลแดง กับกล้วย เพราะว่าเหยื่อเฮานี่กินค่อนข้างจะอ่อนจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าโดนเติบ เติมน้ำตาลแดงกับกล้วยลงไป นี่ครับเหยื่อเฮามื้อนี้เบิดนี่ก็คือเบิดครับ น่าจะใส่ได้ กุมมืออยู่ดอกเนาะ นะขออนุญาต เตรียมเหยื่อก่อนครับ ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ดงเบ็ดเท่าเนาะ สามตะขอคือเก่าครับ ผมใส่แต่สามตะขอเนาะ หลายๆท่านว่าคันแม่นมีเหือหลายๆให้ใส่ตะขอเดียวด้านล่างว่าซั่น บ่ได้ครับ เพราะว่าเราต้องอาศัยสามตะขอ เพราะว่าเขาจะได้เกี่ยวหางเกี่ยวเกล็ดมานำเนาะ <laughs> ดึงๆซอยกันครับปัญญามป่าดินเนาะ แต่ก็เป็นผลดีคือกันแหละครับ ที่เพิ่นว่าใส่ตะขอเดียว ยามติดปลาแล้วก็ดึงยาวเลยบ่ต้องติดต่อติดคอน สำหรับเม็ดโฟมนี่เฮาก็วัดเบิ่งเนาะครับ ผมใส่เบ็ดเบอร์เก้า เฮาก็เอาไปวัดเบิ่งขันยามลงไปในน้ำให้เขาลอยเหนือจากพื้นดินอยู่ประมาณจังซี่เนาะครับ ลอยสูงไหลก็บ่ดีครับพี่น้องยามปลามาดูดเหยื่อ จากตะกร้อเขาจะได้ลอยเข้าปากได้ง่ายคันเขาติดพื้นเลย ปลา ดูดเหยื่อเขาจะบ่มาเข้าปากครับพี่น้องเพราะว่าเขาดูดเหยื่อเขาจะต้องดูดขึ้นเทิงๆเนาะ ให้เขาลอยเหนือพื้นดินขึ้นมาประมาณ จักเครื่องขอนิ้วมือนี่ครับ ซ้ำนี้จะพอดีเลย เม็ดโฟม ที่ใส่เม็ดโฟมนี่ก็เพื่อนี่แหละครับ เพื่อว่าให้เม็ดโฟมลอยเข้าปากปลาเนาะบ่แม่นปลากินเม็ดโฟมเนาะครับพี่น้อง มีสาระจักหน่อย <laughs> หลังๆเลอะเลือน <laughs> เอานี่แหละครับ แบ่งปันความรู้กันสำหรับท่านใดที่บ่เคยตกปลาเนาะ ท่านใดที่เคยตกปลาแล้วเพิ่นก็น่าจะรู้แล้วครับ เหยื่อเฮามื้อนี้แล้วๆครับ เพื่อปลา เข้าคักๆเลยบ่เหนียวบ่แข็งเนาะครับคันแน่นหลายยามเขาดูดเหยื่อ เหยื่อเฮาบ่ละลายก็ใช้เวลาโดน คือคราวที่แล้วนะ กินเป็นชั่วโมงครับพี่น้อง ที่ไหนได้ปลากระมัง <laughs> บ่แม่นปลาใหญ่ เอามื้อนี้ถ้าลุ้นนำกันครับ เรียบร้อยครับ คันเขียวครับพี่น้องกระดิ่งสั่นดิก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 อยู่ครับ แต่ว่าบ่มีเสียงเนาะ โอ้เพิ่งตีเหยื่อลงไปครับ ปลากินไว้ปลากินไว้มื้อนี้ เขียวยังกดอยู่พอเศร้าครับพี่น้อง ห่างกระดิ่งบ่ดังเนาะครับ ผมเบิ่งจากสายตาเป็นสั้นๆสั้นๆจักหน่อย ได้ลุ้นครับนี่ ผมคิดว่า ลักษณะนี้มีเชิงมีเชิง หมาใหญ่ <laughs> หมาใหญ่อีกแล้ว <laughs> เอาถ้าเบิ่งนำกันครับ เฮ้ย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  แดงหน่อยพี่น้อง อยู่ครับ ตัวแรกตัวแรก แดงหน่อยเปิดงานอีกแล้ว ปลากระมังไงพี่น้อง ปลาสุดยอดสุดยอด แต้มแรกของเฮามันมันครับ แดงหน่อยเปิดงานเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันแดงครับ โอ้มื้อนี้รู้สึกว่าปลาเฮาเข้าดีเนาะครับ กินแทบจะทุกคันเลย เขียวก็กินเหลืองก็กินแดงก็กิน แดงก็เพิ่งตีลงไปเมื่อกี้ครับ เอาอีกแล้ว แบบนี้สนุกครับลุ้นนำกันฮอดบ่ายพุ่นเลยเนาะ เฮ้ย เอาแล้วครับแดงหน่อยโอ้กดบักแข้งเลยพี่น้องเมื่อกี้ ผมว่ามันจะต่อเนื่อง กดจนเสาติ่ง จังสินะครับบ่ต่อเนื่องเนาะอันต่อเนื่องโอ้ยได้มันเลยพี่น้องวัดเอาวัดเอาเลยเฮา <laughs> คันเขียวใช้เวลาตอดโดนมากๆครับ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ยังกดหัวอยู่เนาะ ยวบยวบยวบกระดิ่งบ่ดังครับ แดงน้อยครับพี่น้อง อยู่ปะครับ อุ้ย อยู่ครับอยู่ บ่แม่นบ่อยู่ <laughs> โอ้แดงน้อยเฮา ทำคะแนนเพิ่มอีกแล้วครับ แต้มที่สองครับวัดขึ้นมาเป็นวิววิวว่าแม่นบ่อยู่ มันมานครับ คันเหลืองผมว่าจะเปลี่ยนเหยื่อเนาะครับเป็นเงียบๆเนาะแต่ว่าเขียวก็ยังตอดอยู่ครับพี่น้อง ความจริง ตีลงไปเกือบชั่วโมงแล้วเนาะครับผมก็ย่านเหยื่อหล่อนคือกันล่ะ แต่ว่าเขาก็ยังตอดให้เห็นอยู่ผลปลาตองก็ขึ้นต่อหน้าเฮาพุ่นครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อคันเหลือง ถ้าลุ้นนำกัน คันเขียวกับคันแดงไปก่อนครับ ตอนนี้เวลาก็สิบโมงครึ่งแล้วเนาะครับ ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงครับพี่น้อง ตั้งแต่เราออกมาก็แปดโมงครึ่งแล้วเนาะอุ้ย แดงหน่อยครับ อุ้ยกดจังซั่น กดหัวโยบโยบอยู่ กดแปลกๆ แต่ว่าห่าลางเที่ยผมก็คิดว่าเป็นกุ้งเนาะครับ เพราะว่าอยู่แถวบ้านนี่เพิ่นเอา กุ้งแม่น้ำมาปล่อยเนาะ กรมประมงเอามาปล่อยคุปีแล้วครับหม้องเขตอนุรักษ์นี่ อย่างเส้นคันสีเขียวนะครับ ใช้เวลากินโดนมากๆเลย เกือบชั่วโมงแล้วครับ เหยื่อยังบ่ทันได้เปลี่ยนจักเที่ยแต่ว่าก็ยัง ตอดยังหัวโยบๆอยู่เนาะ แดงน้อย โอ้ย เอาสะตื่นตกใจเลย กินแบบเงียบๆ <laughs> ทิ้งช่วงยังสิแหละครับ เฮ็ดให้ผมตกใจยามผมเผลอๆเนาะ เราบ่ได้จ้องอยู่ตลอดเวลาเนาะครับ อันต่อเนื่องจากยวบ ติ๊กติ๊กติ๊กสองเที่ยนี่แล่นไปวัดแล้วครับ นี่ติ๊กเที่ยเดียว มี เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์เข้ามาว่าบ่อยากเบิ่งคลิปเก่าๆว่าซั่น ผมบ่ได้ เอาคลิปเก่ามาลงนะครับ ผมจะเฮ็ดคลิป มือต่อมือ สมมุติว่าเฮ็ดมื้อนี้ผมก็เอาลงมื้ออื่นเลยครับพี่น้อง บ่มีคลิปเก่าจักเที่ยเนาะ สำหรับหน้าดินครับ คลิปอื่นก็คือกันแหละครับหาอยู่หากิน ผมจะลง สมมุติว่าเฮาหามื้อนี้มื้ออื่นผมก็เอาลงเลยครับ ก็หาไปมือต่อมือกินไปมือต่อมือเนาะ บ่มีคลิปเก่าครับ แดงครับ อยู่พี่น้อง ปลากระมังครับ <laughs> แต้มที่สามครับผมกำลังคุกเหยื่ออยู่ มันมันครับ แดงหน่อยจัด ผู้เดียวเลยบานนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคันเขียวนะครับ เพราะว่าใช้เวลาโดนเติบแล้วครับพี่น้อง น่าจะร่อนแล้ว โอ้ยพันกัน โอ้ ติดต่อคือเดี๋ยวผู้ครับ ผมก็ว่าอยู่ว่า ของหวดหลังนี้ครับ แน่นอนบัด เชือกสะดุ้งคือเดี๋ยวผู้ครับ เสาตีงงเงกงงเงกอยู่บนครับพี่น้อง ผมจะดึงเลยนะครับ ติดเชือกสะดุ้งคือติดม่วงวุ้นนี่ครับ เรียบร้อยเลย ไปทั้งตะกร้อทั้งกัวเลยครับ เฮ้ย กลัวเขายังยัง <laughs> ไปทั้งไปแต่ตะกร้อเนาะ นี่ครับพี่น้อง หลุดขวดตะกร้อไปบ่มีหยังครับ ถ้าบ่เสียกลัวก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยน จิบใหม่เนาะเปลี่ยนชุดใหม่เลย เบ็ดเฮาใส่มือนี่ตีบ่ได้เลยครับพี่น้อง หลักอยู่หั่นเนาะหลักอยู่หั่นเป็นหลักที่ผูกเชือกสะดุ้งโยงไปหาขาสะดุ้งครับ แต่ว่ามันมีเชือกยาวมาเลยครับ มาหาสายมือเลย ผมว่าอยู่ผมตีไปบ่ไกลเป็นหยังต้องติดบัดนี้อันนี้ผมตีลงไปใหม่นะครับ ลองไล่ขึ้นมาเบิ่งติดอีกครับ ผมต้องไปเอาเรือมาครับพี่น้อง เอาซั่นจะเสียตะกั่วเสียตะกร้ออีกลูกหนึ่งเนาะ อันนี้จะถิ่มไว้ก่อนครับคันเขียวของเฮา มื้อแลงพุ่นละครับ กลับไปแล้วผมจะไปเอาเรือมา เดี๋ยวเฮาลุ้นนำกันสองคันเนาะ เบ็ดสองคันนี้ผมว่าจะเปลี่ยนเหยื่อแต่ว่า คงจะ บ่ได้เปลี่ยนนะครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นั้นพ่อเพิ่นมายกสะดุ้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะผมก็เลยถามว่าเบ็ด ผมติด สายอิหยังอยู่นี่ว่าซั่นบัดแท้ๆแม่นเพิ่นมาใส่เบ็ดเผือกไว้เมื่อคืนน่ะเนาะ เบ็ดเผือกปลาขาวครับปลาขาวหรือปลาอิหยังนี่แหละครับ ที่กินยามมื้อคืน ปลาดุกก็กินเนาะ <laughs> เบ็ดปลาขาว เบ็ดเผือกใต้น้ำนะครับ พี่น้องเว้าง่ายๆเนาะ ก็พ่อเพิ่นว่าจะลงมาปลดเบ็ดให้ผม ผมก็เลยว่าคันแม่นเพิ่นลงมาปลดเบ็ด ก็จะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ เพราะว่าปลาตื่นเนาะ นะครับ พอเพิ่นลงมาแล้ว ปลาตื่นปลาก็น่าจะเข้ามากินพุ่นละครับ ช่วงแลงช่วงบ่ายสองพุ่นละเนาะ เอา เดี๋ยวปลาเฮานี่ได้มาสามแต้มก็ถือว่าหมานอยู่แล้วครับเดี๋ยวกลับไปเฮ็ดเมนูอยู่บ้าน มันมีตะกร้ออีกหน่วยหนึ่งอยู่ด้วยพอ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อซ่าๆเด้อเบ็ดผมอยู่หั่นล่ะ ครับ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งน่าจะติดค่าค่าสายอยู่ เพราะว่ามันขาดไปเมื่อเช้านั่น มันก็กอดีพ้นแล้ว ครับอยู่น่าจะอยู่ข้างหน้าล่ะมีบ่ มีตะกร้อมือเศร้าขาดไปหน่วยหนึง นี่ ครับกลัวมันติดมานำเอาไว้ให้แน่พ่อ โอ้ยมันย้อนเนาะมันก็มาฮอดผีแล้วเว้ย ตุ้มว่าอยู่ <laughs> ใส่หยัง ปกติตีไปคือบ่ติด
วันกันก่อน แรงเสียวลงมา วันไม่ใช่รักบ่ถึงเนาะ
ครับ บ่ได้ตีไกลดอกตีว่างช่วงนั้นล่ะหั่นตีไปหั่นล่ะ เรียบร้อยนะครับพอเพิ่นปลดให้เรียบร้อยแต่ก็ลูกที่ขาดไปเมื่อเช้านั้นก็ได้ขึ้นมาอยู่ครับ พ้อกันอยู่บ้านเนาะ ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ เมนูกินแลงครับมื้อนี้ง่ายๆทอดปลาสามตัว ทอดปลากระมังนี่แหละเนาะกับตำแตง เข้ากันปะยัง โอ้บรรยากาศค่ำมาแลงมาเย็นๆครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเนาะครับ ทอดปลากระมังของเฮา ปลาใหญ่บ่ได้กินปลากระมังก่อนนี่ล่ะ <laughs> แซ่บคือเก่า
กะมังกะแย่อยู่
แม่น
<laughs>
ตัวหนึ่งเนาะตัวใหญ่เนาะเต็มกระทะ
อืม <laughs> มาจ้ากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
แซ่บๆครับยามมื้อแลง
สองอย่างง่ายๆ
ง่ายๆก็แซ่บคือเก่า
ตำบักแตงเผ็ดๆตำแตงพริกแห้ง
เดี๋ยวรอบหน้าจะพาน้องแพรวไปลุยครับพี่น้อง
จ้า
<laughs> ตอนนี้ยากนำบ้านนำน้องปีโป้จักหน่อย
<laughs>
<laughs> หนีบ่ได้น้องยังน้อยอยู่เนาะครับพาไปข้างนอกยังบ่ได้
ไปโลดลุยโลด
ลุยอย่างเดียวเด้
จะได้แข็งแรงอืม
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องไปตามล่าปลานวลจันทร์ให้พ้อให้ได้คือเก่า
อืมแซ่บ
เผลอๆน้องแพรวไป อาจสิมีช็อตเด็ดครับ
อืมหัวสักบ่
<laughs> หัวสักลงน้ำ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นได้ปลาอยู่หัวสักลงน้ำกรอบๆเลย ปลากำลังกินเบ็ดเนาะครับ ตอนนี้เนาะ ไปซีดยามใดก็ได้ยามนั้นอยู่
หัวแต่ไปสองเที่ยบ่คือจั่งไปสิบเที่ยนี่
เอาเอาไปซีดยามใดก็ได้ยามนั้นอยู่เนาะ <laughs>
บ่คือจั่งว่าเจ้าของหมานนี่ล่ะจ้า
มานี่ก็ละ
แล้วก็หมานอยู่แหล้วบ่ได้ไปนำได้ปลามาให้อยู่ให้กิน
อืม
<laughs>
อืมแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
กรอบๆเลยเนาะมื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจ ตุ่มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ตุ่มกับน้องแพรวกับปีโป้ <laughs> ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นิ่งเป็นอยู่เว้ยเพิ่น <laughs> กระโดกกระเดกคือหยังนี่ <laughs>
ไม่หลาย